สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับ หลายๆคนอาจจะมีความสงสัยว่าเบธทำไมถึงมา อยู่ในคลิปนี้ในสภาพที่ตัวใหญ่โตแบบนี้กับผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักแบบนี้นะครับ ต้องเรียนให้ทุกคนทราบก่อนเลยครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ย เบธเป็นคนเจ้าสำราญในเรื่องของการกินอาหาร จริงๆถามว่าชีวิตเนี่ยผ่านมาณตรงนี้เนี่ยนะครับใช้เวลามาประมาณ 2 เดือนครึ่ง 2 เดือนครึ่งจากการเปลี่ยนแปลงตัวเองจาก 120 กิโลกรัม ปัจจุบันนี้น้ำหนักอยู่ที่ 88 กิโลกรัม แต่ก็ยังไม่หมดนะครับ เรายังมี plan คือตัวเบสเองเนี่ยยังมี plan ว่าจะต้อง ลดน้ำหนักลงให้ได้เหลือประมาณ 75 กิโลกรัม ตามที่ตั้งเอาไว้ เบสอยากจะบอกให้คุณนะครับ แนะนำดีกว่า แนะนำนะฮะให้คุณได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ 1 ตัว ผลิตภัณฑ์ที่เบสกำลังพูดถึง เบสกำลังจะเอาให้คุณดูตอนนี้ นี่คือผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า L-Slimm Shape ถามว่าเป็นผลิตภัณฑ์อะไร L-Slimm Shape เนี่ยนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ ที่เป็นตัวช่วย ในการ ระเบิดไขมันของคุณ นะฮะ ใครหลายๆคนที่เรียนรู้จักไขมัน มาดีตลอดชีวิตเนี่ย คุณอาจจะ finish หรือสิ้นสุด ในการกลายเป็นคนหุ่นดีด้วยผลิตภัณฑ์ L-Slimm Shape ตัวนี้ ผมว่าเป็นได้ ไม่ใช้คำว่าก็นะครับ ใช้คำว่าเป็นได้ เพราะอะไรทำไมผมพูดว่าเป็นได้ เพราะ L-Slimm Shape ตัวนี้นี่พูดแล้วขนลุกนะ เห็นไหม เห็นไหมฮะพูดแล้ว inner มาจากข้างใน เพราะว่าคือมันใช้แล้ว มันเกิดจากตัวเราอะนะฮะก็อยากถ่ายทอดให้คุณได้รู้ว่า มันดียังไงนะครับ และพูดถึง L-Slimm Shape แล้วเนี่ยนะฮะผมอยากจะให้ทุกท่านได้ เรียนรู้ว่ามันคุ้มค่ามาก คือหลายๆคนที่ ทานผลิตภัณฑ์อาหารลดน้ำหนักมาก่อนเนี่ย หรือว่าทานยาลดน้ำหนักมาก่อนเนี่ย ถ้าคุณอยากจะได้ผิวสวยด้วย คุณก็ต้องไปซื้อยาผิวสวย คุณจะต้องไปซื้อดีท็อกคุณจะต้องไปซื้อ Block and Burn โหยคุณหมดตังค์แบบ อลังการอะเนี่ยแหละมันเป็นความคุ้มค่าแล้วที่แบบเบสแนะนำให้คุณ คือ จริงๆเรื่องแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้เองหรือว่าเราไม่ได้ลองเองไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเราเองอะเราก็จะพูดออกมาด้วยอาการความรู้สึกที่มันเปลี่ยนแปลงไปหรือผลดีที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราไม่ได้หรอกนะฮะแต่ผมอยากจะบอกคุณว่าผมไม่โกหก คุณเชื่อผมเถอะนะฮะคุ้ม ฟิน ถูก ดีนะฮะได้ผล นะครับ มันก็คงตอบโจทย์คุณได้หมดทุกอย่างแล้วอะแล้วผมเชื่อว่า พูดย้อนกลับไปด้วยว่า คนอ้วนอยู่ยากในสังคมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวช่วยที่ดี ที่แนะนำให้คุณได้รู้จักกับมัน และ ออเดอร์ไปทานซะเถอะครับ ผมให้คุณจำเลยฮะ L Slim Shape D D A Detox Block Burn Aura ครับ
But I wouldn't learn. Kept on telling myself
มหัศจรรย์หุ่นสวยสุขภาพดี L Slim Shape ครับ
Should've known that he was coming from a different spot.